ท่านผู้ชมฮะเราจะแยกแยะคนให้ให้ดูนะคะไอ้คนคนหนึ่งเนี่ย มันนั่งอยู่ในกองหนังสือคอมมิวนิสต์คาร์ลมาร์กซ์
เออ
เลนิน และสองสี่เจ็ดห้าหรืออะไรของมันต่างๆนานานะ มันนั่งอยู่ในเนี้ยหน้าตามันก็ผิดรูป แววตาก็ไม่สดชื่นแจ่มใสผิวพรรณเองก็ไม่ได้ว่าดูดี เราไม่ได้บูลลี่แต่เราก็จะบอกว่าคนที่มันสดชื่นแจ่มใสอ่ะไอ้คนที่มันแบบหมกมุ่นอ่ะ
อืม
หมกมุ่นอ่ะ หมกมุ่นอยู่กับตัวเองกัดเล็บเอยหรือว่าแบบวันๆนั่งตกอยู่แต่ในหลุมของสองสี่เจ็ดห้าว่าทำไมสองสี่เจ็ดห้าเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเราต้องไม่เอาแล้วสถาบันกษัตริย์วันนั้นน่ะจะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยปีนั้นนะทำไมถึงแบบพญาพหลเอยคนนู้นตอนนั้นตรงนี้เอย
อืม
แล้วมันก็จะลุกขึ้นมาบอกว่า ทำไมล่ะทำไมกองทัพไม่จัดหาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ยมึงมาจากไหนวะ เข้าใจไหม
แล้วตลกคือมันก็ไปก๊อปปี้ไอไอไอเครื่องไม้เครื่องมือจาก
ต่างๆนานาเออ
จากเว็บไซต์มาว่าเขาเขามีหมดแล้วเออ
แล้วเอาก็เอามาเสนอเอามาหลอกสาวกเอามาเอามาหลอกเด็กน้อยก่อยใจของเรา คนแบบนี้คบไม่ได้ แสวงหาหรือให้มิตรไมตรีกับมันก็ไม่ได้ คนแบบนี้สิ่งเดียวที่ได้คือ ต้องหยุด ที่จะให้มันมีบทบาทบนหน้าสื่อ
อืม
และไม่มีที่ยืนในสังคม เคยถูกจับมาแล้วจากหนังสือจำนวนหนึ่งนะ
อืม
ไปดูคดี คนแบบนี้เป็นคนหมกมุ่นไม่มี ไอ คิว สติปัญญาใช้ไม่ได้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์คือเคลื่อนองคาพยพของประเทศเราในยามนี้ไม่ได้แก้ไขปัญหาไม่ได้ถ้าเธอดูสิเธอบอกลูกหลานเธอเลยนะทุกคนในบ้านพวกเธอต้องพูดและลูกหลานที่เปิดรายการฉันฟังกับปู่ย่าตายายกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะน้องๆหนูๆฟังพี่นะ เธอเคยเห็นธนาธรได้ออกมาพูดอะไรไหมปิยบุตรออกมาพูดอะไรไหมโรมวิโรจน์ชอบพนิกาจนเจอมาริกาแดกหัวไปเมื่อวานนี้เลย
โอ้โหเมื่อคืนเมื่อคืนเพิ่งดูเนี่ยนะแล้วคลิปเนี่ยนะว่อนเลย
ชอบไปวิ่งไปวิ่งต่อไปวิ่งลดความอ้วนต่อไป
คือ มวยคนละมวยคนละคือ่
เออใช ใช
ถ้าเป็น่ เวทีราชดำเนินเนี่ยพี่เลี้ยงโยนผ้าแล้วครับ
ใช่
โยนผ้าแล้ว
ชอบเมื่อวานนั่งแบบเออเออรับประทานเลย
เออ คือรู้ไม่จริงเจอคนคนรู้ไม่จริงเจอคนรู้จริง
คือชอบเป็นคนพูดเก่งไงเป็นคนพูดเก่งแบบวาจาพูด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 อย่างนั้นพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้แล้วก็มีคำกลมโกโก้โก้เท่ๆเยอะเออ
อ่า อ่าอ่าหรูหรูอืม
มาริกากูไม่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมาจากพะเยา
อ่า
กูเล่าเลยว่าอาเซียนทั้งหมดเนี่ยนะยังไงที่สุดแล้วมึงก็ต้องได้นี่แหละสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อ่า
มันไม่มีหรอกสามสิบหกอันนั้นเป็นข้อต่อรองไอ้นู่นก็เป็นอย่างนั้นไอ้นี่ก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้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 จะบอกพอหรือยังคะ
คือผมดูช่อฟังมัลลิกานะ อ่าอันนี้ต้องชมชมพี่พิธีกรเขาด้วยนะ
เออ
พิธีกรเขาไม่ไม่แบบลำเอียงนะเออพิธีกรเข้าใจสิ่งที่มัลลิกาพูดแล้วช่อตาลอยเลยว่ะ
อืม
<laughs> ติ่งพูดช่อตาลอยตามไม่ทัน เออ
อืม
เออ
เราก็อันนี้นะ คือ คือมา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 ริกาคือความที่เขาเป็นนักการเมือง
อืม
เออช่อเนี้ยตอนที่เออนี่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 อันนี้ใช่ไหมมีแบบเดียวใช่ไหม
มีหลายแบบพี่
เอออ๋อนี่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 ไงที่พี่เห็นพี่ไม่ได้เห็นแบบแยกแยกแฉกๆพี่เห็นแบบเนี้ยอันขวาอันล่างสุดน่ะหนาๆคือเหมือนเหมือนก็จะมีอะไรที่มันอบอุ้มอ่ะอ๋อนี่แบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อมันมีแบบ อืมอืมอืม คือไม่ให้เท้าไปเหยียบโดยตรงเลยใช่ไหมเออไม่ไปกดไอ้กับระเบิดโดยตรง
เออ อ่ะแล้วพอเหยียบพอเหยียบปุ๊บอ่ะเดี๋ยวดูสิเขาต้องเขาต้องเขาต้องแสดงให้เราเห็นว่าถ้าเหยียบปุ๊บ
เหยียบปุ๊บก็
มันจะแตกแค่ตรงขาขาพี่
เออ
มันจะแตกแค่
ไอ้ที่ยื่นออกมา
อ๋อเขามีตอนเออเดี๋ยวเราดูซินี่ อ๋อนี่ไงเหยียบแล้ว เหยียบแล้วไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงแตกแค่เฉพาะไอ้ตรงที่ยื่นออกมา
อ่าแต่เขาเขาไม่ได้ถ่ายโชว์ตอนที่มันแตก
เออ จะแตกเฉพาะไอ้ตรงตรงที่เป็นขาสี่ขานี้ใช่ไหม เรายังเหลือขาของเราอยู่ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วแล้วอย่างรุ่นอื่นนะจ๊ะรุ่นที่รุ่นที่ไม่ใช้รุ่น ที่ไม่ใช้รุ่นรุ่นแฉกๆเขามีมีการทดลองใช้ไอ้รุ่นที่เป็นแบบเหมือนบูทหนาๆอ๋อนี่ไงมันจะเป็นชิ้นส่วน รองเท้ากู้ทุ่นระเบิด เอ่อคุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่ามันไม่โดนระเบิดครับพี่ปอนแต่มันเดินลำบากภูมิประเทศเรามันไม่เหมือนในคลิปคือมันใช้ในทางราบ มันใช้ในทางราบได้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงร่องรอยเวลามันโดนระเบิดมันจะแหวกไป
อ่า อ่าอันนี้ไงร่องรอยเวลาโดนระเบิดอันนี้จะใช้ในทางไต่ได้เขาจะมีหลายแบบไง
อ่า
เขาจะมีหลายแบบไงแบบเดินทางราบไอ้อย่างเมื่อกี้นี่คือทางราบ ใช่ไหมอันนี้คือหมายมันต้องไต่ อ่านี่ไงมีต้องไต่ ก็จะมีความหนา มันมีหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดค่ะแต่คือของเรามันเป็นพนมดงรัก ใช่ไหมฮะหุ่นยนต์ปีนเขาได้ไหมอ่ะคือทางราบทางเรียบอย่างเงี้ยหุ่นยนต์ได้ที่พี่เล่าให้ฟังมาสมัยก่อนที่เขาใช้ควายไง
อืม อ่า
ตีควายแล้วให้เดินเข้าไปตุ้มตีควายให้เดินเข้าไปตุ้ม
ปลายเขมรขาด้วนหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ พี่ปองคะเราซื้อแจกให้สสคนละคู่แล้วให้เขาไปเดินชายแดนดีไหมคะ
<laughs> เออไอเดียดี
เออหลังจากบางเออ ก็ดีนะ